ลาดนัดโคกระบือทั้งอันพี่น้องทั้งอันโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้อง มื้อนี้ควายหลายได้มื้อนี้พี่น้อง
มาเบิ่งไอ้เนี่ยเบิ่มพระลานนี่
มา ลูกเบิ่มบ่
เบิ่มแท้นี่
ของห้อยเฟื่อง เบิ่มพันล้านว่าซั่น
แม่มันแสนแปดผู้ตัวนี่เด้
แม่แสนแปดแต่แม่เพิ่นนั่น
เออ เออเบิ่มพันล้านแล้วนี่
โอ้ลูกเบิ่มพันล้านพี่น้อง
อ่านี่ละ
อืมของแท้เลยแมันบ่
เปิดไว้สาวหนึ่งครับใครสนใจเห็ดพอพันธุ์ติดต่อได้
นี่เนาะ เพิ่นว่าลูกเบิ่มเปิดไปเศร้ามันสูงเท่าไหร่ล่ะ
สูงร้อยสี่สิบพูนแหละครับ
ร้อยสี่สิบลูกบักเบิ่ม เนาะ
ครับผม
เบิ่มพันล้านของแท้เลยมีใบมีเอกสารครบ
มีใบมีหลอดมีอย่างเรียบร้อย
ห้องไว้เศร้าหนึ่ง
ครับผมต่อรองได้หลาย
ราคาต่อได้อีกมาจากตัวมือนี่
มาสามตัวนี่ครับ
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวตัวเมียนี่ลูกเบิ่มบ่นี่
ตัวนี้หงยกครับ
โอ้หงยกมีใบบ่ตัวนี้
บ่มีครับ
ใบบ่มีเนาะ เป็นว่าลูก
ใบมันเห็ดขาดมันตกน้ำ
ใบใบตกน้ำเนาะ
อ่า
อันนี้ลูกหงยก
หงยกครับ
เท่าใดราคาหงยกนี่
เปิดไว้สิบสามครับนี่
โอ้หมื่นหมื่นสามพันเนาะ
ต่อรองได้หน่อยๆ ครับผมอันนี้เบิ่มกลางทงครับ
ราคาต่อรอง อันนี้เบิ่มกลางทง
เปิดไว้เสาหาครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้เศร้าหาพี่น้อง
ครับผม
โมเมนต์โมมีใบอันนี้เป็นเบิ่มกลางทง
ไปเบิ่มกลางทง
ราคาสองหมื่นห้าพัน
ครับผม
ราคาต่อรองได้พี่น้อง ของ
เนี่ยห้อยตัว
พอเฟื่องพอเฟื่องห่างเฟื่องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
สองพันสองพัน ขายรถตุงาสองพันละ
แบ่งกันอ่ะซื้อมาหมดไป ชิด
เออ
ชิดไป กูละห้าร้อยนะแบ่งกันหมดไปชิดชิดเร็ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดพ้นพ้น โทษรถซื้อรถ
สามตัวมันขอห้าร้อยน้ำใจบ่ขายบ่
เออ ขายอยู่บ่
มามา เพราะให้ตัวเจ้ายังสามมันเป็นพระสาเป็นพระเด้อสาลุกสาหลบ
ตาลุบลุบขออะไรพ้นพ้น
เรียกค่าน้ำมันบ่ฮอดเด้อหา
เออชวดดีเรียบร้อย
โอ้ยพอเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วว่ายังไง
ตัวมันลูกคอห้า
เออ
โอ้ยนี่พ่อขอจะเชื่อแล้วมีกันนั่น นั่นจะแก้กันเนอะ
นอก
หาไว้
เวียดนอกตู้งาปานนี้ละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถ นี่ละเวียดสไตล์เพิ่นพี่น้อง บ่ซื้อบ่ขายเพิ่นบ่ได้เพิ่นโพนอย่างเดียวจะขายบ่ขายเพิ่นโพนสีอย่างเดียว
ตัว ยังไม่ถึงงา
อืม
ตาไปซื้อน้ำมันตาไปซื้อน้ำมันเขาบอก
อืม
เพราะว่าเขาลงไหลลงไหล
โพนสีแล้วโพนสีแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะตาซื้อน้ำมัน ตาค่าน้ำมันจะพันแน่
สามพัน
หาไว้บ่พอเด้อ
ลูกคอห้าร้อยน้ำใจ
ห้าร้อยเนาะ
เขาลงให้
โอ้ยอยากก็พอ
โอ้ เอา ขันรู้ขันเวียด <laughs> ตึงอ่ะขายยากกันเนาะ
มันหลังเอ็นเอ็น
หลังกับเอ็นเนาะ ปากบ่ออกเลยบานยืนเพียง
เออโอ้ขาขายเลย
เออ นั่นเด้อนั่นเด้อ เรียบร้อยแล้ววันนี้
ตายแล้วก็เลยหาว่า
เห็นบ่
มันเป็นแสน้
โอ กำไรสองพันบ่
สองพันห้า
โอ้สองตัวนี่แสนหนึ่งบ่
สามไหม
โอ้สามตัวแสน
แสนกับสองพัน
แสนกับสองพันเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ได้ดีปันตู้งาเนาะ
อีพองาอีพองาคือว่าซื้อมาเจ็ดหมื่นสอง
เนาะได้ยินข่าววางสั่นตัว
ดี ถือใจถือใจ
<laughs>
แม่นความอยู่
โอ้สามตัวนี่เนาะหนึ่งสองสามนี่พี่น้องแสนกับสองพัน
ห้าร้อยพร้อม
โอ้มีห้าร้อยพร้อมมันบ่
เออแต่เขาเลยห้าร้อยนั่นแหละเขาเลยพัน
โอ้กำไรห้าร้อยน่ะเนาะ
แม่ดอก
เพิ่นว่ากำไรห้าร้อยว่าสั่น
ได้หน่อยพ่อเฒ่าโดดเข้ามาแล้ว
เนาะเนาะ
อันนี้พ่อเฒ่าเสื้อแสดงว่าได้หลายเติบ
เนาะ หันว่าไว้เพราะเขาเขาไปซอยแล้วมันบ่
พ่อเฒ่าไม่ช่วยแล้ว
แปลว่าได้กำไรหลายแล้ว ขอเบิ่งบินแน่ติ
มึงมึงล้วน
ขอเบิ่งบินแน่
สี่หมื่นห้านี่คูณห้าหมื่นเจ็ดพันห้า
สี่หมื่นห้า ตัวนั้นสี่หมื่นห้าพี่น้องตัวนั้น
ให้ไปขายให้เจ้า
เพิ่นว่าตัวนั้นสี่หมื่นห้าเพิ่นว่า
แสนสองพัน
แสนสองพันเนาะ โอ้ ในห้อยรวยเลยมื้อนี้พี่น้องเลยขายให้เวียดเลยสามตัวแสนสองพันเพิ่นว่า เนาะ
ซื้อมาบางเมื่อ
เมื่อกี้ขายแต่สองตัวก็เดียวแล้ว
ขายบางเมื่อ
บ่ เบิ่งโลดแสนสองพันนี่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ซ้ำซ้ำแถมเพิ่นเนาะ บอกใหญ่เลยพี่น้องใส่ใหญ่ๆนี่ล่ะ
อ่าหมื่นเจ็ดมันก็ถือว่า
วันนี้แม่ใหญ่เพิ่น
เออ
อันนี้ก็ลูกชายเพิ่นคือกัน
เออ
โอ้มันแปลว่ามันเป็นลูกแม่แม่แม่มันแม่มันท้องบ่นี่
แสนสองพันห้าร้อย
แสนสองพันห้าร้อย
เออ
อืมกำไรเป็นหมื่นไปแล้วเนาะ
โอ้ยมาเบาเด้อ
ก็ไล่หมื่นกว่าหมด
บ่โอ้
ก็ไล่หมื่นกว่าหมดเลย
กำไรเป็นหมื่นแล้วบ่ได้เลี้ยงไปเนาะ
ซื้อบ่ถึงแสนเนาะ
ซื้อเราแม่บัดนี้นะ
ไปแม่ไปแม่ไปไปแม่
เออเอามา
เออ
โอ้ยปลาร้าเอิ้นกินเจ้าเศร้าคุณนะ
โอ้เปียงคือว่ากินกัน
เอากระวัดดิ
โอ้โอ้ยกินกันนะบ่
วัดกินเรื่องกันเสียงคอยดังโกโก้ขึ้นหัน
โอ้โอ้โอ้ เท่าไรราคาพญายงานี่
เอาสามสิบห้าเด้อต่อรองได้
โอ้สามสิบห้า โอ้เพิ่นว่า สามหมื่นห้าราคาต่อได้เนาะ มันสูงเท่าไรวัดกันตอนวัดกันนั่น
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบเก้า
เพิ่นว่าร้อยสามสิบเก้าบ่เนี่ยเฮาสิได้วัดใหม่อีก
ห้าร้อยสามสิบเก้าคนหนึ่งมาสี่สิบคนหนึ่งมาสี่สิบคนหนึ่งมาสามสิบเก้า
โอ้ สรุปแล้วมันอยู่ร้อยสามเก้าสามแปด
สามเก้า
มันจะได้เล่นกันไหมเด้สองคนนี่นั่นเด้
เอออย่าลงเงินครับข่อย
เอาอีกบ่เอาอีกรอบบ่ติ
เออ
เพิ่นว่าร้อยสามสิบแปดว่าซั่น เท่าใดก็ราคาสามหมื่น
สามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้าพี่น้อง ราคานี่สิต่อได้หลายเด้เนาะ
อ๋อได้ค่ารถค่าเรือ
เพิ่นว่าต่อค่ารถค่าเรือ
สามสิบเก้านั่นเสียเงินเมื่อนั้น
เนาะ บ่นี่พี่น้อง
สิบกว่าเนี่ย
สามสิบเก้า
เพิ่นว่าราคาสามหมื่นห้า ใช่แล้วพ่อเฒ่าเจ้าไปใส่ละลูกเคยนี่ใส่เบอร์ไหม
เราไปเฮ็ดใบ
โอ้ไปเฮ็ดใบอยู่ห้อยจีเฮ็ดใบอยู่ เพิ่นบ่มีเบอร์พ่อใหญ่งาเพิ่นบ่ได้เบอร์ แต่ว่าเพิ่นห้องไว้แล้วล่ะสามหมื่นห้าพี่น้อง แต่ยังบ่สมหรือว่าไงงาเนาะ ยังบ่สมยังบ่สมพี่น้อง
เล็กให้เราเฮ้ย
ยังบ่สม เบอร์บ่มีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาไปเอาลูกเคยเพิ่นไปเอาไปเอาเบอร์อยู่ ยังให้ได้เซิงบ่นี่
ได้ลูกหนึงแล้วขายลูกมันออก
โอ้ลูกแรก
ครับลูกแรกลูกแรกตัวสองค่าท้องครับ
ลูกแรกลูกสองข้าทอง สูงเท่าไหร่คือความสูง
สูงร้อยสามห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกราคาเท่าไหร่เปิด
ครับ ราคาเศร้าสอง
ห้องไว้เศร้าสองเนาะ
ครับต่อรองได้
ยังต่อรองได้ใช่อีกตัวหนึ่ง
นั่นตัวหนึ่งแม่นางครับ
โอ้มาหิไม่ไปนั่งนี่นั่งน้อยพี่เนาะ
อ้วนๆ
อ้าวไปเอาเงินเด้อบานนี่มาแล้วหัวหน้าเงินมาแล้วหัวหน้าเวียดมาแล้ว
แม่นางงามอ้วน
โอ้แม่นั่งน้อยเนาะ นี่ตัวหนึ่งฟ้าวฟ้าวเวียดมาแล้วเอาเงิน
ตัวนี้ก็เศร้าสองครับนี่
โอ้นี่เศร้าสองเนาะ
ครับอันนี้แม่นาง
แม่นางมันสูงเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ร้อย ร้อยสามสิบนี่ละ
โอ้ร้อยสามสิบเนาะลูกพ่อบ้านๆเลยเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง
อ้วนแน่นผิวดีหน้าตาดี
เนื้อดีเนาะ เศร้าสอง
ราคาจึงเศร้าสองต่อรองได้นิดน้อย
ต่อต่อได้เนาะพร้อมส่งด้วยเศร้าสองเลยเนาะ
ครับครับ
พร้อมส่งพี่น้องหลังท้ายหนาๆเลยพี่น้อง
หนาดีผิวดี
อืมผิวดีแข้งขาดีความสูงก็ประมาณร้อยสามฮอดเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ร้อยสาม ราคาเนี่ยยังต่อได้เนาะ
ครับต่อได้นิดหน่อย
ของห้อยล่มห้อยล่มทั้งเลยบ้าน
ห้อยร่มบ้านเราหลวง
บ้านเราหลวงเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
สองสองหนึ่งสี่
สองสองหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง สิบสามสิบสี่นี่บ่ โอ้สิบห้าขายเรียบร้อยละ นี่เพิ่นขายสิบห้าพี่น้องแม่ลูกเพิ่นบ่ ลูกเถิกเนาะ เป็นควายบ้านๆเฮานี่ล่ะสิบห้า ราคาเพิ่นซื้อขายกันในตลาดพี่น้อง สิบห้าเนาะ เป็นยังไง
ต่อได้สิบสามห้าร้อย
คือจับจงเจาะไว้บ่ขายบ่รู้จังไดหรือขายอยู่
ยี่ไปเกิด
โอ้
ยี่ไปเกิดก็บอกว่าได้ไหม
เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นให้เท่าไหร่นั่งข้างกันนั่น ให้สิบสามล่ะ บัตรสิขายเท่าไหร่บัดนี้ เขาค่ากันอยู่พันเดียวนึงเนาะนี่พี่น้อง
ลงเร็วๆเด้อป๋า
เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าสิบ
ลงยูทูบไปเร็วแน่
<laughs> เพิ่นว่าสิบสิบสิบสี่สิบสี่ห้าร้อยเบอร์ได้บัดนี่
โอ้หมานแล้วเนาะ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวไปยังคือหากบบ่คือหมอแม่ยังดีเนาะ
ลูกแม่
ลูกแรกบ่
ลูกตัวที่สอง
โอ้เพิ่นว่าลูกสองพี่น้อง โอ้แม่นี่ก็สมเรียบร้อยแล้ว
ผมแล้วสี่เดือนแล้ว
เพิ่นว่าได้สี่เดือนสมพอบ้านๆไปบ่
แม่นแม่น
สมพอบ้านๆย้อนแสงจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าฟังมันบังกัน อืมราคาสองหมื่นเจ็ดพัน แม่นบ่ล่ะ
อ๋อเพิ่นให้จะได้สามสิบห้า
โอ้เพิ่นให้สองหมื่นเจ็ดแต่ว่าเพิ่นบ่ขายบ่ได้เขาสิห้องไว้สามสิบห้า นี่พี่น้องสามหมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสองหมื่นเจ็ดได้ราคาเพิ่นให้ได้นั่น ของห้อยยศผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
สิขายอยู่แล้ว
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสอง
หกหกสอง
หนึ่งสามห้าสามครับ
หนึ่งสามห้าสาม สามสิบห้าพี่น้องสามหมื่นห้าพัน ราคาห้องต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้
ผู้ใดสนใจเด้อโทรเข้ามาเลยคือตัวจักบาทละนี่
แล้ว อันไล่อันสามตัวไล่ละหมื่นสอง
โอ้หมื่นสองห้าร้อยสามตัวนี่เนาะ
ตัวนี้หมื่นเอ็ด
อันนี้หมื่นเอ็ดบ่
แม่น
ตัวแม่เบิดเด้เนาะ
แม่น
แม่เบิด
เข้าเจ้าตีร่วมตัวละเจ็ดพันว่าสัตว์
โอ้ตีให้ร่วมหั่นล่ะไผละให้
อันเด้นั่น
บ่
ส่งไล่ๆมูนี่เลยให้
โอ้ห่างค่ำห่างค่ำ
เออ
ห่างค่ำให้ให้ตัวละเจ็ดพันว่าซั่น แต่มันขายบ่ได้เนาะ
ขายโว้ยมันขายบ่ได้เลยฉันตีตัวละท่อนหมื่น
คือตัวละสิบ ตัวละสิบสองบ่ติ
จ้าสิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยหมูหมูใหญ่ๆนี่พี่น้องแต่ว่าหมูน้อยนั่นถูกเนาะ ราคานี่ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของแม่อ่องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่จ้ะ
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่จ้ะ
ห้าหนึ่งหกสี่พี่น้องนี่เป็น ไฟหน่อยไฟหน่อยพี่น้องไฟสาว
กล้วย
สาวหน่อย
พอพันนะ มา อันนะ
มันหันรอเนาะ
จ้า
เพิ่นว่ารูปรอ สูงเท่าไรแล้วความสูงเพิ่น รอรอนี่ ร้อยเศร้า
ร้อยเช้ากว่า
เศร้ากลัวอยู่เนาะ
พอสามสิบป่ะจ้า
เท่าไรราคาเพิ่นเปิดไป
โอ้ยสิบแปดห้าร้อยจ้า
โอ้หมื่นแปดพันห้าร้อย
ส่งฟรีได้จ้า
เนาะเพิ่นว่าส่งให้ฟรีรูปรอพอพันเนาะ
รูปรอเนาะ
ผู้ใดสนใจก็
รูปหลอดได้นี่
ลูกหลอด
รอป่ะนี่
เนาะ หัวกระโหนกดีเนาะ
จ้า
ราคาต่อได้มาจากตัวละเมื่อนี่
มาสองตัวจ้า
ตัวนี้กระผูคือกันบ่
ตัวนี้ก็ตัวผู้จ้า
โอ้เท่าไรตัวนี้
ตัวนี้เปิดเก้าเก้าจ้า
โอ้เพิ่นว่าสองหมื่นเก้าพัน
จ้า
ราคาเปิด
ไปเฮ็ดใส่งานแต่ง
เนาะ ไปเป็นงานเป็นการเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมา ห้อยเป็ดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามจ้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอา โอ้ลูกเก้าลูกเก้าเจริญ กับลูกสร้างเนาะพี่น้อง อันนี้ลูกสร้างอุดร สูงเท่าไหร่ความสูงคนนี้ เพิ่นว่าร้อยยี่สิบแปดบวก ลูกเก้าเจริญลูกสร้างอุดรทั้งสอง อันร้อยยี่สิบแปดเท่ากัน ร้อยยี่สิบเจ็ดก็ร้อยยี่สิบแปดเนาะความสูงเนาะ เป็นแม่สาวน้อยๆพี่น้อง เท่าไรราคาตัวละ
ยกคู่เนี่ยนั่นขายถึงหาหมื่นเก้า
โอ้ยกคู่ในห้องไว้ห้าหมื่นเนาะ ห้าหมื่นเก้า นี่พี่น้อง
มักตัวใดตัวหนึ่งจังคอยโทรมา
เนาะ มักตัวใดก็จังโทษเลือกเอาพี่น้องมี
เอกสารครบหมดนะสองตัว
เนาะ เพิ่นว่ามีเอกสารครบว่าซั่น ลูกเก้าตัวหนึ่ง
ลูกสร้าง
ลูกสร้างลูกเก้าอันนี้สร้างดำๆนี่เนาะสร้างแล้วออกดำๆเก้าจะเริ่มมันสอกขาวๆพี่น้อง ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
นาเขาเนี่ยบ้านตัวเดียวกัน
เนาะ เนาะหน้างามเนาะนี่พี่น้อง
เสยเว้ยแล้ว
หน้าดีเขาดีเด้อพี่น้องแข้งขา
ไปขายนา
ขาไง
ดีอยู่แต่ว่าเป็นควายสายพัฒนามันก็ราคามันก็จังหน่อยพี่น้องแต่ยังต่อได้เนาะราคาเนาะ
ต่อได้ส่งฟรี
ของพอบักเบนส่งฟรีพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่ออันนี้ก็แม่นบ่โอ้นี่นี่ ตัวเถิก
ตัวเถิก
โอ้พอพัน มันหัน
รอพ่อแม่เพิ่ง
มันหันแน่นมันแย่กันเนาะมันเบิ่งบ่ยากมันเบิ่งยากพี่น้อง โอ้ลูกบักเบิ่มบ่นี่ ลูกบักหยัง
ลูกกระทิงผู้ครับ
กระทิงผู้ อาดแข้งขามันไหม ขาขาใหญ่เนาะ อายุอายุเท่าไหร่
สิบสี่เดือน
ได้สิบสี่เดือนพี่น้องรูปรอ
สมจริงนะ
โอ้ ปล่อยสมจริง โอ้โหนกหัวพี่น้อง
หัวกระดาน
โหนกหัวลูกกระทิงผู้วะดิ นี่พี่น้องเบิ่งถ่ายมันเด้อบาดนี่ พี่น้องถ่ายมันปลาผู้ใด เบิ่งเอามันหาจะย้อนแสงยังไงเบิ่งด้านนี้มันเอามาย้อนแสงพี่น้อง โอ้เนื้อหนังมันดีดิ นี่ กระทิงผู้ แข้งขาดี หางยาวหางลามดีพี่น้อง
หางลามครับน้ำ
นาดีนาดีเขาดีเขาเปิดดี เขาได้ราคาเพิ่น
สามหมื่นเก้า
ห้องเนาะ
ห้องไว้
เพิ่นว่าราคาห้อง สามหมื่นเก้าส่งฟรีเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อเป็นรถเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพ่อบักเบนควายงามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลย แม่ลูกหมื่นเก้าพัน
แม่หมื่นลูกเก้า
โอ้แม่นี่หมื่นหนึ่งลูกเก้าพัน ลูกเถิกอย่างดีเนาะ
อย่างดีพอพันเด้อ
ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
โอ้สมพอพันมา นี่พี่น้องแม่มันสูงร้อยเท่าไหร่ร้อยเศร้าบ่
ร้อยเศร้ากว่านี่ละ
โอ้ราคาสิบเก้าห้องไว้เนาะ
ครับผม
ของห้อยผิดเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
สองเก้าแปดหก
สองเก้าแปดหกพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลย
พอพันได้ด้วยลูกมัน
เนาะบาทสี่ตัวแม่ลูกบด
พูดถึงตัวละหมื่นสอง
โอ้ตัวผู้อันนั้นลูกสาม
อันมันมันมันคอกเดียวกันนั่นละ
โอ้งัวควายคอกเดียวกันสี่ตัวนั่นดีเนาะ นั่นอีกพี่น้องอัน
เอามุ้งกันเลย
อืม
ก็พันหาเลย
หมื่นเก่า เพิ่นว่าสี่สี่ตัวนะ ห้อยเวียดเพิ่นกำลังพิจารณาอยู่ มันจ่อยแล้วว่ะ อยากเรียกเอาได้เดี๋ยวนี้ <laughs> อยากอะไร ปานเลี้ยงเปลี่ยนได้เดี๋ยวนี้ซื้ออยู่ทั้งตลาดโคกเจริญ หลายๆตัวอยู่ได้ทั้งงัวทั้งควายก็ได้พี่น้อง เพิ่นกำลังเอาขึ้นรถอยู่นี่ห้อย มันใกล้สิเต็มรถแล้วตัวนี้ กำลังสิจัดพี่น้องกำลังลำเลียงขึ้น มีแต่บักเทิกไง ตัวละ
สองพันเจ็ดเอา
สี่หมื่นนี่ เทิกใหญ่สี่หมื่นกว่านี่พี่น้อง
เอาหาร้อยจบกันเลยหามเยี่ยมหาประกัน เอาอาศัยน้องกัน
รถพ่วงน้อย เดี๋ยวนี้ก็ยังข่าวว่าจากบอดอยู่ แต่ว่าเวียดนี่ใส่พ่วงใหญ่ไทยใส่พ่วงน้อย ต่างกันพี่น้องการซื้อต่างกัน ราคากับพ่อปานกันสิบสองขาจักจักมือจังเบิดสิบสองตัวนี่
สองมือท่านแล้ว
สองมือเนาะ
ก็ก็ก็เดือนละหกสิบโต
โอ้เดือนนึงนั่นน่ะ
ค่ามือละสอง
โอ้แต่ว่าเฮาซื้อคนละใส่กับเวียดหรือใส่เดียวกัน
บอบอยมันบ่แม่นขาไก่ไหนว่าพ่อ
ใส่ซื้อคนละใส่กับเวียดบ่
ใช่เดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าเขาเอาอ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเอาอ้วนเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมก็ซื้อ
โอ้ใส่เดียวกัน โอ้อ้วนแต่ว่าอ้วนอ้วนเจ็ดสิบเก้าได้เขาต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว
ครับได้ ครับเวียดต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่พี่น้อง คนไทยว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาแต่ว่าเวียดต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพิ่นว่า